ไอ้เหี้ยกูจะนอน ชีวิตไม่โคตรน่าเบื่อเลยวะ มา บินมาแล้วเว้ยไอ้พวกเปรต มันมาไอ้เหี้ยมันปล่อยอันตีปล่อยอันตีเฮ้ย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 โอ้โหเพียบโอ้โหทุกทางทุกทางกูบอกเลยว่าทุกทางกูเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านหรอกกูไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วเพื่อน เฮ้ยเอ้ยแม่งมาเต็มเลยว่ะ เติมเกาะเติมเกาะ โอ้บนนั้น3 คนเลยอะ เชี่ยมันบินมาละมันบินมาละเตรียมเตรียมกูบอกเลยว่าเตรียมเฮ้ยมึงกระโดดไปสู้กับมันเลยเหรอวะ เชี่ยเพื่อนแม่งโหดเกิน เชี่ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยเฮียมันมาแล้วเฮ้ยข้างหลังก็มี ข้างหลังก็มี ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มาโอ้โหเกาะม่วงโอ้โหเกาะม่วง โอ้โหปิดประตูใส่กูอีก ปิดประตูตีแมวกูอีก เออ กูแตก มาฟัก ผมจะเล่นเกมไปจนกว่า ผมตายครับ